สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วเนาะ วันนี้เนาะบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ เหมือนฝนจะตกอีกแล้วนะคะ พี่นาก็เดินสำรวจสมุนในฟาร์มเนาะ แล้วเก็บภาพมาฝากพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
อิ่มแล้วเหรอลูก ฮะ อิ่มกันแล้ว นอนสบายแล้วใช่ไหม อืม กาแฟคาปู โอวัลติน เฉาก๊วย นอนกันเรียงเป็นแถว <laughs> น่ารักมากเลย น้ำตาล น้ำตาลเอ้ยเจ็บท้องเปล่าลูก หืม น้ำตาล ชานม ชานม ชานมเอ้ย มาแล้ว มาแล้ว รูปหล่อมาแล้ว
ไมโลรูปหล่อ ไมโลรูปหล่อปากนิ่มๆ อยากจะขยี้ขยำ มารวย เป็นไงมารวยรูปหล่อ จัดเรือนหอให้แล้ว เดี๋ยวยายหาสาวๆให้เนอะ ปลูกเรือนหอให้ใหม่แล้วเนี่ย เดี๋ยวจะหาสาวๆให้ หล่อจริงๆเลย บรรยากาศดีๆค่ะ นั่งเลี้ยงแถวกันแล้ว อยู่ใกล้ๆกันใช่ไหมลูก จะได้ไม่หนาวเนาะ นกหงส์หยกพี่นาสีขาวเยอะมากค่ะ ชอบชอบ น่ารักมากๆเลย เจ้าแพะน้อย น่ารักค่ะ เดี๋ยวอีกไม่นานพี่นาก็จะได้ลูกแพะเพิ่มอีกแล้ว เจ้ากาแฟนะคะ เป็นแม่ใหญ่ประจำฟาร์มเนาะ อายุเยอะแล้วค่ะ น่ารักมากเลยนะ เชื่องแสนรู้นะ ถ่ายอะไรหนูนักหนาเนี่ยยายอ่ะ ถ่ายอยู่นั่นแหละ หนูจะนอนกอดกัน อากาศมันน่านอนกอดกันเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันครึ้มๆเนี่ย ยายก็เดินถ่ายอยู่นั่นแหละ <laughs>